อ่ะหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน อ่าโอเค ผมเท่าโน้ตอุดมละอ่า สวัสดีครับ ฝรั่งก็บอกว่าวันนี้คือ Monday ใช่ไหมฮะ เราก็ท่องกัน Monday ไม่น่าเชื่อนะครับ ปัจจุบันนี้ถ้าท่านเข้า YouTube เนี่ย ตื่นมาตอนเช้านะ ผมจะเจอโฆษณา Monday ใครเคยเห็นโฆษณา Monday บ้างไหมฮะ อ้าวตาเวสป้ารู้จัก Monday ไหม รู้จักไหม อ้าวท้ายท้ายใครเคยเห็นโฆษณา Monday ใน มะนาวเคยเห็น Monday ใน YouTube ไหม ไม่น่าเชื่อครับ Monday เนี่ยฝรั่งเขาบอกว่า วันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่เราขี้เกียจที่สุด ฝรั่งก็เลยทำแอปพลิเคชันขึ้นมาแอปหนึ่งชื่อแอป monday dot com monday dot com เนี่ยเป็นแอปพลิเคชัน one size fit all หมายความว่าออกแบบมาแอปพลิเคชันเดียวฮะใช้ได้ทั้งองค์กรเลย ทุกสิ่งอย่างตามงานนะครับ ยกเว้น gossip ซุบซิบที่เหลือได้หมด บริหารโครงการเหมือน Trello ของพี่กัตนะครับ แล้ววันนี้จริงๆนะผมเรียนทุกท่านว่ามองกันไปมองกันมา ผมจะรู้เรื่องนี้น้อยที่สุด ในห้องนี้ครับ พี่ดาวเนี่ยรู้มากกว่าผม พี่กัตนี่รู้มากกว่าผม น้องต้าเมื่อสักครู่รู้มากกว่าผม ใช่ไหมชื่อต้าเหมือนกันไหม อ่ามีสองต้า มีต้าเวสป้ากับต้านี่ถูกไหมฮะ แต่ไม่ใช่ต้าหมิงซื่อใช่ไหม อ่าผมจะเล่าให้ท่านฟังว่า แนวเนี้ยอย่าไปฟังมันเลย ผมจะบอกอะไรให้ท่านว่า ใครคิดว่า เอ ไอ เป็นเรื่องใหม่ครับ ยกมือขึ้น ใครคิดว่า artificial intelligence เป็นเรื่องใหม่ ยกมือขึ้น เป็นเรื่องใหม่ไหมเมื่อกี้ท่านเลขาว่าไง เป็นเรื่องใหม่ไหมพี่เก๋ เป็นเรื่องใหม่ไหมพี่นก เป็นเรื่องใหม่ ใครคิดว่าเป็นเรื่องเก่า ยกมือขึ้นฮะ อ่ายกมือขึ้นฮะ อ่าน้อง จากมสว แผนใช่ไหมฮะ เอ ไอ เป็นเรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่ครับ มีมานานแล้ว เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครับ มนุษย์เราได้รู้จักกับสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ สิ่งนั้นคือ artificial intelligence เอ ไอ ฮะ เอาแล้วทำไมเราไม่รู้จักล่ะ ทำไมเราไม่รู้จัก มีหลายคนรู้นะว่าเขาทำขึ้นมา ทำไมเราไม่รู้จักฮะ เธออย่าเพิ่งดูมือถือกันสิ ไม่ต้องตอบกันหรอก เธอฟังฉันก่อนเดี๋ยวฉันก็ไปแล้ว อ่ะคืออย่างนี้ฮะ หนึ่งเก้าห้าหก ทำไมเราไม่รู้จัก เอ ไอ ล่ะ ลองเดาสิ ต้า เวสป้า ทำไมเราไม่รู้จัก เอ ไอ มีคนอ่ะ อะไรนะ ใช่ผมยังแก้ผ้าผมยังไม่เกิดเลย หนึ่งเก้าห้าหก ครับ เรายังไม่มีอินเทอร์เน็ตสำหรับ ทางพาณิชย์ครับแชทเอ่อ เอ ไอ เนี่ยใช้ในงานวิจัยวงจำกัด แล้วให้เดาว่า เอ ไอ เป็นที่รู้จักของชาวบ้านชาวช่อง เมื่อไหร่ครับเอาน้องจากมสวเดาสิลูก ใช่ ว่ามันเจ๋งว่ามัน cool มันเอามาใช้งานได้ อ่าเกือบถูกแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อครับ ผมต้องอ่านโพยนะจำไม่ได้ตัวเลขเยอะ สองพันสิบหก ปีนี้ สองพัน อะไรฮะ ยี่สิบสี่ สองพันสิบ เอ ไอ ได้รู้จักกับชาวบ้านชาวช่องทั้งโลกเป็นครั้งแรก ให้เดาว่ารู้จักจากอะไร พี่นก ตอนนี้เดาว่า เอ ไอ เป็นที่รู้จักทั้งโลกจากเรื่องฮะ จากเรื่องอะไรฮะ Siri ไม่ถูก หุ่นยนต์ไม่ถูกโอ้ยเกือบถูก เกือบถูก เกือบถูก เขาบอกว่าท่านผู้บริหารสูงสุดของ ซี พี All เนี่ย การคัดคนเนี่ยหนึ่งในกระบวนการคัดคนก็คือว่า ท่านสนับสนุนการเล่นบอร์ดเกมอันหนึ่งชื่อโกะ โกะหรือหมากล้อมเนี่ยเป็นวิชาเอ้ยโทษเป็นบอร์ดเกมที่ขึ้นชื่อได้ว่าซับซ้อน และมนุษย์ที่ได้แชมป์โกะเนี่ยถือว่าเทพสุดๆ ใช่ไหมพี่โจ ใช่ไหมพี่โจ แต่ปี สองพันสิบหก เอ ไอ ทำสิ่งที่ไม่เคยทำได้มาก่อน นับแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหก คืออะไรรู้ไหม โออลิส คือ เอ ไอ ชนะมนุษย์เป็นครั้งแรก นั่นเป็นหมุดหมายสำคัญแสดงว่า ไม่ว่าสมองมนุษย์จะคิดซับซ้อนแค่ไหน เอ ไอ ชนะได้ ถูกไหมฮะ อันนี้ก็เป็นหมุดหมายสำคัญ นะครับ ให้ท่านได้รู้ว่าอ๋อแล้ว เอ ไอ เนี่ย ก็เริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆ ดังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ท่านลองไปหาอ่านดูใน Google ท่านค้นได้เจอ แต่ผมอยากจะให้ประเด็นที่ท่านได้เข้าใจก่อนว่า ใครหลายคนรวมถึงตัวผมด้วย ผมก็เข้าใจว่า เอ ไอ มันทำได้ เพราะอะไรพี่กัสเพราะมนุษย์เราคีย์ทุกสิ่งอย่างเข้าไปคีย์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 ป้อนคำสั่ง แต่ข้อเท็จจริง ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เอ ไอ คือระบบการสร้างจำลองเส้นประสาทของมนุษย์ขึ้นมา เช่น ถ้าเราจะแยก ระหว่าง แมว กับหมา เขาก็จะใส่ข้อมูลแมวทุกประเภทลงไป แล้วก็หมาด้วย เมื่อเราส่งภาพเข้าไป เอ ไอ จะประมวลผลพี่ดาว่าอะไรคือแมว อะไรคือหมา โดยที่เราไม่ต้องคีย์เข้าไปอีก อันนั้นตัวผมเองพอรู้ อ้าว เฮ้ย ที่ข้าคิดมาตลอดมันไม่ใช่อ่ะ นะพี่กัสมันไม่ใช่ ตอนแรกผมคิดว่า เรายังเก่งกว่ามัน แต่ว่ากระบวนการเนี้ย ก็เอามาใช้มากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากมีการ ชนะมนุษย์คนที่เก่งที่สุดในโลกแชมป์โลกเลยนะ แชมป์โลกเลย กระบวนการนี้ก็พัฒนามาเรื่อยๆ เอ ไอ ลักษณะแบบนี้เรียกว่า Deep Learning Deep Learning แบบเวลาคุณหลับลึกอ่ะ คุณก็หลับลึกให้จำคำนี้ไว้นะครับ อ่ะกลับมาสู่โหตั้งใจฟังน้องชื่ออะไรผมไม่เคยเจอคุณเลย น้องชื่อมาใหม่เหรอ ชื่อฉัตรชัยแฮมเป็นนักซับ อ๋อเป็น เอช อาร์ ดี นะครับ โอเค ตอนนี้ท่านเข้าใจ background แล้วนะ หมุดหมายคือ หนึ่งเก้าห้าหก นะ เธอเริ่มดังตอนปี สองพันสิบหก นะ หลังจากนั้นมีอะไรดังๆขึ้นมาอีก มากมายก่ายกอง ท่านไปกด กด Google ดูแล้วกัน วันนี้เราเรียนกันแค่ส่วนหนึ่งของ เอ ไอ เมื่อสักครู่น้องต้าบอกว่าใช้ ChatGPT ใช่ไหม แต่ปัจจุบันนี้ คู่แข่งของ ChatGPT และดูจะมีประสิทธิภาพอ่าคือ Google Bard รู้จักไหมฮะ Google Bard B A R D Google Bard แถมถ้าสวแบบผมนะ พี่นก ท่านกับผมเนี่ยต้องชอบอันนี้คือ Google Lens นะครับ ช่วยท่านทุกสิ่งอย่าง ช่วยท่านทุกสิ่งอย่างผ่าน เอาอุปกรณ์ในมือถือท่านอะไปส่องที่รูป เช่น ค้นหา การแต่งกายท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ใส่สายสี่ที่ถูกต้อง Google Lens สามารถประมวลผล โดยเทคโนโลยีแบบนี้ออกมาเลยว่าที่ถูกควรเป็นเช่นไร นี่ยกตัวอย่างให้ท่านได้ดู ดังนั้นเนี่ย ChatGPT เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง Chat ก็คือบอกแล้วนะ chit chat คุยถูกไหม Bard คือคู่แข่งของ ChatGPT และมีความรู้ความสามารถมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามแต่ในเชิงเทคนิค ภาษาไทยเนื่องจากว่าภาษาไทยเราเนี่ยมีรากที่ต่างจากภาษาในหมวดที่ใช้ ตัวอักษรทำนองภาษาอังกฤษ คือมี วรรณยุกต์และสระข้างบนข้างล่าง ภาษาโลกส่วนใหญ่เขาจะเป็นเหมือนภาษาอังกฤษ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการพัฒนาเนี่ยผมก็คิดว่า เร็วๆนี้ Bard ออกมาเมื่อปีที่แล้ว ไม่มันไม่ออกสอบมั้งพี่ จริงเหรอ ผมบรรยายไม่ตรงกับคำตอบใช่ไหม <laughs> ขอขำได้ไหม เมื่อคืนดูโน้ตอุดม สารภาพอะ confession อะ ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาทำงานมานะบนเวทีคืออ้างว้างเปล่าเปลี่ยว แล้วถ้าคุณต้องพูดอยู่คนเดียวบนเวที แล้วถ้าคุณนึกไม่ออกคุณทำยังไง ก็สตัน ป๋าเต็ดก็ถามว่าแล้วสตันมึงทำไงวะ ก็ stun นะพี่ ท่องเป็นกลอนแรปไง แล้วมันหาย บอกว่าหายได้ไงก็เพราะว่าหันไปเจอคุณชื่อเล่นชื่ออะไรนะ นัดเป็นเซเลบมากับแฟนใหม่ ซึ่งไม่เคยเห็น แถมแฟนใหม่หันหน้าไปทางอื่น สมองเราเนี่ยดูนะ สมองเราเนี่ยกำลังบรรยายเพลงแรปอยู่โน้ตมันชอบแรปใช่ไหมชอบแรปชอบแรปพอหันไปเจอ นัดกับแฟนใหม่ นั่งหันอย่างนี้เฮ้ยแม่ง งอนกันหรือเปล่าวะ แล้วปรากฏว่าโฟกัสของเขากัดหลุด จากที่บรรยายอยู่ นี่เห็นความแตกต่างของสมองมนุษย์กับ เอ ไอ มากหลุดจากที่บรรยายอยู่ ปาเต้ก็ถามโน้ตทำไง พี่ สุดท้ายกูสารภาพ ผู้ชม เฮ้ยลืมว่ะ ผู้ชมกลับคิดว่า เป็นมุก โอ้โห เราลืมอยู่ตั้งนานแล้ว บอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงผู้ชมตลกใหญ่เลยพี่อ้อเดินไปเดินไป สุดท้าย พอไม่โฟกัส กับนัดกับแฟน กับ กับอะไร โอ้กลับจำได้ แล้วก็แรปจนจบ นี่คือความแตกต่างระหว่าง เอ ไอ กับสมองมนุษย์นะครับ ถ้าท่านอยากจะรู้เรื่องพวกนี้นะครับ สามารถอ่านหนังสือแป๊บเดียวท่านรู้มากกว่าผม ก็คือ เอ ไอ สองพันสี่สิบเอ็ด เป็นการเขียนโดยคนที่เก่งด้าน เอ ไอ ที่สุดของโลกนี่แหละ คู่กับนวนิยาย นักเขียนนวนิยายเขียนทั้งหมด สิบ ตอน เป็นการบรรยายภาพในอนาคตว่าเมื่อปี สองพันสี่สิบเอ็ด เราจะเจออะไร และ เราจะรับมือ มันอย่างไร โดยวิสัยทัศน์ของท่านเลขาธิการนะครับ จึงมีนโยบาย Smart Digitalization จะเกิดขึ้นได้จะต้องโฟกัสกับตัวที่สองคือ Smart People พวกท่านนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยทุกท่านที่อยู่ในนี้คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ของการขับเคลื่อน Smart Digitalization ผมเป็นเพียงคนที่ถือธงด้าน ซี ไอ โอ เท่านั้น ลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับว่าแล้วปัจจุบันเนี้ยท่านเจ๋งกว่าเดิมได้ยังไง อ่านโพยหน่อยนะครับ เพราะว่า จำไม่ มือถือของท่าน ใครใช้ ใครไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนมีไหม ไม่มีถูกไหม นัดสมาร์ทโฟนที่ เองกับข้ามีเนี่ย ตอนนี้นะ มีความเร็ว กว่าคอมพิวเตอร์ ที่นาซาใช้ส่งนีลอาร์มสตรอง ขึ้นดวงจันทร์ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า พี่ตาคิดว่ามากกว่าแค่ไหน มือถือเราเนี่ยมีความเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ที่ส่งนีลอาร์มสตรองไปดวงจันทร์ กี่เท่า พี่สุรศักดิ์มั่งคั่งโอ้โหแม่งผมโคตรชอบนามสกุลนี้เลย ถ้าไปถ้าไปถ้าไปเมืองนอกนะเฮ้ยมิสเตอร์มั่งคั่ง คิดว่าเร็วกว่า กี่เท่า หลายเท่า สมแล้วที่อยู่สำนัก นโยบายและแผนพื้นที่สีเทาเป็นของเราฟันธงหาได้จะมีไหม ถูกไหม ไม่น่าเชื่อครับมะนาว หนึ่งล้านเท่า มือถือของเราเนี่ยนำนีลอาร์มสตรองไปลงที่ ดวงจันทร์ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วกว่าอันนั้นท่านเห็นความแตกต่างของสภาพแวดล้อมของท่านแล้วใช่ไหมฮะ และที่น่าสนใจกว่านั้นครับก็คือ อินเทอร์เน็ต ที่เราใช้อยู่เนี่ย จากระบบทางการทหารของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ปี สองพันยี่สิบโอ้โหสี่ปีกันแล้วนะ สี่ปีที่แล้วความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยนะ เร็วกว่าอินเทอร์เน็ตปี หนึ่งเก้าเก้าห้า กี่เท่าพี่เก๋ เกือบ พี่ไก่คิดว่ากี่เท่าหนึ่งล้านเองแค่หนึ่งล้านเท่าถ้าใครทันยุคผมนะคุณมั่งคั่ง ผมจะต้องต่อโมเด็ม พี่นกจำได้ไหม อย่างเงี้ยนั่นคือความแตกต่าง ด้าน กายภาพและสภาพแวดล้อมด้วยเหตุนี้ครับรัฐสภานะครับจึง มีนโยบาย Digital Parliament นะครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการพัฒนาคน การพัฒนาคนขณะนี้เราอยู่ในช่วงที่สี่แผนพัฒนาระยะที่สี่คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมอ่าและเราแบ่งกลุ่ม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ที่จะขับเคลื่อนเราไปเนี่ย เป็นสี่กลุ่ม กลุ่มผู้ปฏิบัติการด้านเทค กลุ่มวิชาการกลุ่มผู้บริหารและกลุ่มอื่นๆวันนี้ก็คือท่านก็คืออยู่ในกลุ่มที่ถูก categorize ก็คือการจัดกลุ่มในเรื่องพวกนี้อ่ะ แล้วเราจะขับเคลื่อนอะไรบ้างล่ะครับ เทคโนครับพี่ไก่ ไม่น่าเชื่อ อยู่ดีๆมีโควิดอ่ะ ห้องประชุม ที่ท่านเห็นเนี่ย ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการประชุมออนไลน์ จริงไม่จริง จริง ห้องประชุมใหญ่ออกแบบมาเพื่อการประชุมออนไลน์ไหมไม่ ถูกไหมเราปรับตัว รัฐบาลมักจะพูดถึง new normal นะครับแต่ปัจจุบันนี้เราอยู่ใน next normal แล้ว แนะนำให้อ่านนะครับสำหรับคุณสนใจ หนังสือของคุณสันติธานเสถียรไทย ซึ่งเป็นผู้บริหารบริษัทที่ คุณใช้ทุกๆวันน่ะ ท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์คนแรกๆของคนไทยที่ไม่ใช่ engineering แล้วเป็นเป็นผู้บริหารสูงสุดของบริษัทนี้แกเขียนโลกแห่งอนาคตไว้นะครับแล้วก็ ทักษะที่ท่านต้องเรียนรู้ต่างๆเนี่ย ก็คือ Machine Learning เห็นไหมฮะ ถ้าท่านรู้เรื่องของว่า machine เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ ท่านก็จะมาช่วยในการทำงาน กัดได้ทำ Metaverse นะครับ น้องตสรไม่ได้มาวันนี้มั้งเขาทำวิดีโอแนะนำและการทำงานของตสรเป็นแอนิเมชัน ช่วงแรกนะครับ การพัฒนาสูงสุดของ เอ ไอ ภายหลังปี สองพันสิบหก ช่วงปี สองพันยี่สิบ สามารถเลียนเสียงมนุษย์ได้ แบบไม่สามารถแยกแยะได้ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นเรื่องที่ท่านเจอบ่อยๆ แล้วก็เป็น Deepfake Deepfake ก็คือทำหน้าให้เหมือนเรา ซึ่งขณะนี้ก็พัฒนาไปแบบก้าวกระโดดจนกระทั่งผมตามไม่ทัน ดังนั้นเนี่ย next normal ของพวกเราเนี่ยก็คือ รู้ใช้ ก็ทำแบบครูดีกว่า ฉลาดใช้พี่พี่ชูมีคำคมคมไหมต้องหัดคิดคำคมฝากสำนักพัฒน์แล้วกัน คิดคำคมสักสามคำเพื่อใช้ในช่วงนี้ น่าจะดีไหมน้องนันอะไรนะเหมือนแบบคำคำขวัญวันเด็กใฝ่รู้คู่คุณธรรม ฉลาดใช้ใช้ดีระมัดระวังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมเองโด call center เลยนะ เนียนเลย ไม่เลยกดเป็นเป็นจุดมาเลย เอ เอส call center แต่มันมีจุดข้างหน้า เอ้าเฮ้ย มันใครวะเนี่ย อ่ะก็เนี่ยครับ ก็จะมีปรับตัวเข้าสู่โลกดิจิทัลยืดหยุ่น และสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กรเรา ขณะนี้ท่านเลขาได้มอบนโยบายให้สำนักเทคโนนะครับ ไปร่วมใช้ชื่อแชทอะไรนะครับ ที่เราจะใช้ฟรีของเขาอะที่เราเปิดแล้วลงทะเบียนอะลืมชื่ออีกแล้ว ที่จะมาแทนไลน์ครับ จี ดี ซี ซี Space อีกหน่อยเราจะไม่ใช้ไลน์ในการทำงานแล้วนะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันปิดของ ดี อี นัดประชุมได้ติดตามงานได้สำนักพัฒน์ส่งงานไปแล้วเนี่ย ตามงานเลยว่าใครไม่เขาขึ้นสถานะให้ผอเลย ท่านเลขาสามารถ broadcast broadcast ก็คือประกาศต่างๆ ส่งได้เลยว่าใครในองค์กรยังไม่อ่าน ใครที่มีหน้าที่ปฏิบัติแล้วยังไม่ปฏิบัติ ใครป่วยสายใครลาได้ทั้งหมด ภายใต้เทคโนโลยีนี้ของกระทรวง ดี อี นะครับ ซึ่งท่านท่านผู้ท่านที่ปรึกษาพี่ซิน ท่านผอ ทั้งสองท่านก็เป็นส่วนสนับสนุนให้เราดำเนินการ next normal เนี้ยมันจะกลายเป็นความปกติที่ท่านจะเจอในทุกๆวันต่อไป หมดหรือยังลูก หมดแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะฝากแง่คิดว่า ขอให้มอง ChatGPT เป็นเครื่องมือหนึ่ง ท่านสามารถเลือกใช้นะครับ เลือกใช้ได้แต่วันนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่พวกท่านได้มาเจอกันณที่นี้นะครับ ก็ขอให้พวกท่านมีความสุขกับการใช้งานระบบ พวกนี้ผมเองก็ต้องเรียนรู้ไปกับพี่นัทนะนะ ไม่ว่าพี่นัทจะมีแฟนเก่าแฟนใหม่และแฟนปัจจุบันนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ขอให้มีความสุข Happy Monday ครับ สวัสดีครับ